ห้า ข้อสุด strong ที่คุณต้องเลือก Yaris Ativ By เหมยลี่ลี่ลี่ ที่ปรึกษาการขายทีมโตโยต้าแพร่หล่อตระกูล หากคุณกำลังมองหารถยนต์สมรรถนะดีๆ สักคัน เราขอนำเสนอ Yaris Ativ ด้วยเหตุผลที่ว่า หนึ่ง. สมรรถนะดีและประหยัด ด้วยเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ อี ควบคุมการฉีดน้ำมันด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องยนต์สี่สูบ ส่งกำลังได้ดี ไม่เค้นกำลัง ทนทาน ประหยัดค่าบำรุงรักษา มาพร้อมกับระบบ Stop Start System ติดดับเครื่องยนต์อัตโนมัติทุกเกรดรุ่น ประหยัดน้ำมันได้มากถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตร ต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตร พร้อมถังน้ำมันที่ใหญ่จุถึง สี่สิบสอง ลิตร ไม่ต้องเติมบ่อยๆ สอง. ความปลอดภัยสูงสุด ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งแบบจัดเต็มในทุกเกรดรุ่น ระบบ วี เอส ซี ควบคุมการทรงตัว ที อาร์ ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน หากหลบสิ่งกีดขวางได้ทันท่วงที อี บี ดี กระจายแรงเบรก บี เอ เสริมแรงเบรก เบรกสั้นมั่นใจปลอดภัยทุกเส้นทาง สาม. สิ่งอำนวยความสะดวก เครื่องเสียง ดี วี ดี พร้อมช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อบลูทูธและยังรองรับ Smart T-Link ให้คุณเพลิดเพลินกับการฟังเพลงได้หลากหลาย มาพร้อมกับ Air Auto ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสสำหรับลูกค้าที่ชอบภาพลักษณ์แบบพรีเมียม เรามีเบาะหนังคู่หน้าทรงสปอร์ต และยังมีกล้องบันทึกหน้าหลังที่ติดตั้งจากโรงงาน
และ Apple CarPlay
สี่ ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายในทุกเบาะที่นั่ง ที่นั่งด้านหลัง กว้าง นั่งสบาย และวางเท้าด้านหลังแบบเรียบ มีวัสดุซับเสียงรบกวนรอบคัน และสุดท้ายข้อที่ ห้า แคมเปญที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของ Yaris Ativ ได้ง่ายๆ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และโตโยต้าแพร่หล่อตระกูล ช่วยผ่อนนานถึง หก เดือน มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ต สปอยเลอร์รอบคัน โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ถ้าคุณสนใจสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องโตโยต้าแพร่หล่อตระกูลกันด้วยนะคะ